ขออีกหน่อย ขออีกหน่อย สัมภาษณ์อีกหน่อย ไม่ได้เจอกันนานละ เป็นไง ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ตอนนี้ก็ขึ้น สามสิบเจ็ด แล้ว
สามสิบเจ็ด ไปมาเวทีในสูงสุดในระดับไหนละ ฟุตบอลโลก
บอลโลก สอง สมัยค่ะ
อืม เป็นไงบ้าง สามสิบเจ็ด ปี ปิ่นเริ่มเล่นแต่อายุเท่าไหร่
หนูเริ่มติดโรงเรียนกีฬาตั้งแต่ มหนึ่ง ค่ะ สิบสาม ปี แต่ว่าติดทีมชาติตอน
อ่า
ตอน มสี่ สิบหกปี
อ่า สิบสาม
ใช่ค่ะ
ก็เล่นมายี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบกว่าปีแล้วนะ
ยี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะ <chuckles>
อ่า เป็นไง มองแล้ว ยี่สิบ กว่าปีเนี่ย ฟุตบอลหญิงมันมีการพัฒนาช้าหรือเร็ว หรือว่ามีพัฒนายังไงบ้างในมุมมองปิ่น
หนู ใน ในมุมมองของหนู คู่ต่อสู้ที่ ที่เคยแบบ เราเคยยิงได้เยอะ ๆ เนาะ ตอนนี้แบบเขาพัฒนาแบบจี้ตูดเรามากอะ ก็คือแบบบางทีมก็ บางครั้งก็ เอ่อ อย่าง อย่างปีที่แล้วเรา เราเคยแพ้ แต่ตอนนี้ ก็นั่น ส อ่า หนูว่าเขาพัฒนาขึ้นมาเพื่อที่จะ เพื่อที่จะให้แบบให้ทันเรา ให้ ให้ ให้แบบให้แซงเรา แต่ว่านั่นแหละ เราก็ต้องทำงานหนักกันต่อเนื่องเพื่อที่จะรักษา วิธีการเล่น รักษา เอ่อ ความเป็นทีม ทีมเวิร์กของเรา
ในภาพรวมระดับทีมชาติเนี่ย มองว่าทีมชาติเราฟุตบอลหญิงเราเนี่ย มีการพัฒนามากขึ้นหรือน้อยขึ้น
อา ระดับทีมชาติก็พัฒนามากขึ้นนะ เด็กรุ่นหลังเขาขึ้นมาก็ น้องก็ดูเล่นมีเป็นระบบมากขึ้น น้องดู เอ่อ มีความเข้าใจเกม มีความ อ่า กระหายมากขึ้นค่ะ ก็ ก็ต้องดูว่า เออ มันก็ต้องเป็นหน้าที่ของสตาฟโคชเขาที่จะแบบเพิ่มแทกติกตรงไหนเข้าตรง
ในฐานะรุ่นพี่เนี่ย อยากจะบอกอะไรน้องที่กำลังขึ้นมา
<chuckles> อย่างแรกเลยหัวจิตหัวใจ
อืม
ไม่รู้อะ หนูเป็นคนที่แบบใจสู้ตั้งแต่เด็ก
อืม
ก็คือคู่ต่อสู้จะผ่านหนูยากมากเพราะว่าหนูสู้
อืม อืม
หนูจะไม่มีคำว่า เฮ้ย ยอมแพ้อยู่ในใจ อยากให้น้องแบบใจสู้
อืม
แทกติกน้อง เอ่อ ความสามารถเฉพาะตัว individual น้องดีละ
อืม
ขอ ขอหัวจิตหัวใจอย่างเดียวที่จะแบบสู้กัดฟันสู้อะค่ะ
แล้วก็สุดท้าย มองว่าฟุตบอลหญิงเรายังขาดอะไรเพื่อการพัฒนาในอนาคตอะ ฝากจะบอก อยาก อาจจะอยากจะบอกเกี่ยวกับผู้เกี่ยวข้องหรือผู้ร่วมพัฒนาว่าเราต้องทำยังไงดี ในฐานะนักฟุตบอลช่วยบอกหน่อย
อยาก อยากจะแบบขอแรงสนับสนุนฟุตบอลหญิงเราเนาะ เรายัง ยัง ยังมีผู้สนับสนุนแบบยัง ยังน้อยอยู่ ถ้าเทียบกับฟุตบอลชายนะคะ ก็คืออยากให้เข้ามาสนับสนุน ให้เข้ามาเชียร์ ให้เป็นอย่างลีกของเราอะ อยากให้เป็นแบบมืออาชีพมากขึ้นค่ะอย่างทีมชาติเหมือนกันก็อยากให้มีฐานแฟนคลับ
อืม
หรือว่าผู้สนับสนุนให้มากๆขึ้น เพื่อเป็นแรงผลักดันให้น้องๆแบบได้ ได้ ได้ทำอย่างเต็มที่ ได้สู้อย่างเต็มที่
เออ พูดถึงมืออาชีพ เราไปต่างประเทศมาแล้วนี่
ใช่
ใช่ไหม เล่นต่างประเทศมาแล้ว
เคยไปเล่นสิงคโปร์ค่ะ
เป็นไง ลีกสิงคโปร์เนี่ยต่างจากลีกที่บ้านเราไง อธิบายให้ฟังหน่อย
ยัง ยัง ยังต่างกันอยู่ค่ะ ลีกสิงคโปร์ ก็ด้วย ด้วยความที่เด็กสิงคโปร์เขาไม่ได้ อ่า เขามีลีกจริงค่ะ แต่ว่าเขาไม่ คนที่เล่นลีกเขาต้องทำงานแล้วเขามีเวลาที่จะมาโฟกัสที่ฟุตบอลน่ะน้อย
อืม อืม
เขาต้องทำงานก่อนถึงจะทำงานเสร็จ อา ทำงานเสร็จเย็น อย่างเงี้ย เขาถึงจะมาซ้อมฟุตบอลได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็เลย หนูคิดว่ามัน มันมีเวลาน้อยที่จะ
อืม
ที่จะได้เล่นฟุตบอลน่ะค่ะเขาก็เลย
อืม
เขาก็เลยยัง ยัง ยังช้ากว่าเรา
อืม แล้วในบอลลีกเราต้องพัฒนาตรงไหนอีก
อืม พัฒนาตรงไหน อีก ก็อยากให้ นี่แหละค่ะ อยากให้มีผู้มาสนับสนุนเยอะ ๆ ค่ะอยากให้
อืม
อยากให้เป็นที่ที่รู้จักอย่างกว้างขวาง อยากให้มีสปอนเซอร์เข้ามาเพื่อที่จะ ที่จะแบบช่วย ช่วยเป็นแรงผลักดันให้กับฟุตบอลหญิงเรา
อืม สมาคมฟุตบอลล่ะ อ่า ตอนนี้คุณแป้งที่เคยเป็นผู้จัดการตอนนี้เป็นนายก เราบอกอะไรกับ กับเขาหน่อยว่า
ก็ต้องขอขอบคุณค่ะ คุณแป้ง นายกสมาคมฟุตบอลหญิงแห่งประเทศไทยนะคะ เอ่อ ฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะคะ ก็ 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 ก็อยากให้ อ่า รู้ หนูก็รู้สึกดีใจที่ ที่สมาคมได้ให้การสนับสนุนฟุตบอลลีกหญิงอย่างต่อเนื่องนะคะปีนี้ก็ที่ว่ายังมีเงินอัดฉีดเพิ่มขึ้น
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็ขอขอบคุณมากที่ให้ ให้ความสำคัญตรงนี้ ก็ ก็อยาก อยากให้ อยากให้คุณแป้งช่วย ช่วยสนับสนุนต่ออย่างต่อเนื่อง <chuckles>
โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เจอกันจ้า